ฮอนด้าบิ๊กวิงธนบุรี คำศัพท์เกี่ยวกับประเภทของบิ๊กไบค์มีความแตกต่างกันยังไง แล้วบิ๊กไบค์แต่ละประเภทมีอะไรแตกต่างกันบ้าง เดี๋ยววันนี้นะครับผมเน็ต เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลย อันดับที่ 1 sport bike รถที่ใช้ความเร็วเป็นหลักและดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวพร้อมกับ performance ที่เน้นในการใช้งานขับขี่ และการควบคุมที่ใช้ความเร็วเป็นหลัก อันดับที่ 2 Cruiser รถที่มีตำแหน่งขี่สบายสไตล์ chopper เช่นรถที่มีความคลาสสิกสูง และก็มีความดิบที่ค่อนข้างสูงเช่นกัน อันดับที่ 3 Naked Bike สำหรับรถ Naked เขาจะเป็นสปอร์ตแบบไม่มี fairing เน้นเรื่องความคล่องตัวและการใช้งานที่หลากหลาย และยังคงความกลิ่นอายที่เป็นความสปอร์ตอยู่ อันดับที่ 4 Adventure Bike เป็นรถที่ขี่ได้ทั้งทางเรียบและทางลุย เช่น Africa Twin เป็นต้น อันดับที่ 5 Touring Bike รถที่ออกแบบมาเพื่อการเดินทางไกลเน้นความสะดวกสบายที่ขี่ได้ทุกสภาพถนน เหมาะที่สุดสำหรับขี่ทางดำใครสายลุยเดินทางไกลต้องคันนี้เลย